โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม P'MUEN BEAM นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ROV อีกเช่นเดิมและเช่นเคย ทุกที ROV ทั้งนั้นไอตลาดผักนะ วันนี้เราก็มากับสตรีมเมอร์คนเดิมอีกแล้ว Nursery Channel นะครับผมเป็นผมก็เข้าไปเล่นนั่นแหละ เข้าไปเล่นเขาเหมือนเดิมนะคนเดิมไม่แปลง ว่าจะหาเล่นกับสตรีมคนอื่นบ้างนะ วันนี้ก็เส้นทางสู่ rank Con EP ที่ 4 นะครับผม โอเค ก็บอกแล้วว่าจะมีการเล่นกับสตรีมเมอร์อีกทีนึงคนเดิมคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงงั้นแหละนั่นแหละ อะไรของคุณ โอเค ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยดีกว่าไป
เหนื่อยจริง เจอแบบนี้น่ารำคาญ สุดๆ ไม่เจอนานแล้วคนเกลียนเนี่ย หนูน่าไปแข่งไม้ทองคำไหม
Nope.
ไม่ได้ดิไม้ทองคำเขาแบบออกแนวลูกทุ่งใช่ไหมหนูร้องลูกทุ่งไม่เป็น รอบนั้นเปิดเหมือนอ่ะ อย่าโซโล่เลยไปกับเราสองคน หรอจะได้มีเพื่อนด่าใช่ไหม ความน่าคือถ้ากดโซโล่เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยเจอ toxic แน่นอนจริงนะ ใกล้เธอ ถ้าไม่เจอก็ถือว่าโชคดีถ้าเจอก็ปลง โอ้โหแวนไม่ได้แล้ว ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา เออ เอาอะไรดีวะโอบี คีล่าได้ไหมหรือด้วง ด้วงก็โหดนะ ด้วงหรือคีล่าดี เงียบสงสัยไม่ช็อตแล้วแต่ <laughs> ขอบคุณนะ อะไรก็ได้ <laughs> โอ๊ย เหมือนแบบวันนี้กินอะไรอะไรก็ได้แบบนั้นเลย แล้วแต่ได้หมด ปัญหาโลกแตกมาก รักฉันที่สุด อ๋อจอเก่ง น่าจะเอาตั้งเสียงเรียกเข้าโอ้ ปิดเม้นท์ปิดลำโพงปิดไมค์ไม่โดนด่าแน่นอนเออจริง โอ๊ย โคตรสิ้นหวังเลย
ตัวปิง
เอ
มันปิง
อด้วงตะลุยแล้วน่ะ
มันปิง
อ๋อปิงว่าสั้นว่าอยู่ว่าทำไมลิเลียไม่ออกมาคือปิง
เอาหน้า นิดหน่อยปิงเองแค่ปิงนิดหน่อย ไม่ใช่หรอกมี
เคว้งมากเมื่อกี้
โปรแกรมอัดคลิปมีปัญหาแป๊บหนึ่ง
เออ ตาหน้า
นี่แน่
ตาหน้าเลย
ตาหน้าทำไม ตาหน้าทำไมตาหน้ามันทำไม ไอ้ยเตะ
ตาหน้าไดคอมคอนก็ได้นะคะเดี๋ยวไดคอมคอน3ตาแล้ว
ฝากของไป สวย นี่แหละ
สองไดคอมคอน2ตาแล้วก็หมดบันทึงนะคะ
นี่ก็ EP
ตอนสุดท้ายหมดบันทึง
4 นะ วนมาหาสตรีมเมอร์คนเดิมอีกรอบนึง
วันนี้มีฮุกด้วยอ่ะวันนี้เล่นอะไรดี
วันนี้ต้องถ้าชนะก็ขึ้นCommander 1นะครับคุณผู้ชม
หรือว่าทำ
นี่เนี่ยสวย โดน มันจะตุยเย่อยู่แล้ว เอาหน่อย OBO หน่อย
โอ้โหร่างเยอะจัง
ไม่ได้กินไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้ทำไมโทรศัพท์รู้สึกโทรศัพท์ร้อนร้อน ถอย ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อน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 
โอเค แป๊บชั่วโมงละไวเนาะ
โอเค
อุ้ยวันนี้หนูมา2เกม ถ้าคิดถึงก็อยู่ยาวๆเลย อายุเยอะแล้วคงแฟนไม่ต้องเป็นข้ามเลยโอเค
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แบกด้วยเอาเจ้าค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ระดับเจเบียแล้ว
แบกไปได้อะได้อยู่นะ
เนี่ยพี่เหมือนติดเม็ดอะไรปะ
แบก เขียว เคยติดเคยนะแค่เคยนะ แค่เคยแค่เคย หลังๆนี้มาไม่ค่อยเล่น ROV ก็เลย ช่างแม่ง
ไม่เลย ถ้าคิดถึงต้องอยู่จนจบนะ
Nope.
เอ็นดูนาคอสเด้ เอาฮุกโอเคโอเค
ขอคิวหน่อย
มันน่าจะมีฮุกแบบสร้างห้องเนาะ
ไม่มีหรอก
แบบแข่งกันเองอะน่าจะมันน่าดูเลย
โอ้ยต่างคนต่างหนึ่งไม่โดนกันนะ
เจมบอล007 ฉันคิดถึงแต่คงไปไม่ถึงไม่ถึงใจเธอ เพลงอะไรวะ
มีปัญหากูเหรอมีปัญหาเหรอ
ฉันคิดถึง
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เพลงอะไรอ่ะ <laughs> นึกไม่ออก
กลับบ้านแล้ว นี่เนี่ย วันนี้เราจะไม่คิวเลยเนาะ
อยู่ชนะสามตารวดแล้วโอ้ยนี่มัน
วันนี้เราจะไม่คิวเนาะ
ก็บทบันเทิง
เราจะไม่คิวแล้วกัน
<laughs> ใช่เปล่า พี่บอลสวัสดีค่ะ
วันนี้ ฉันจะ
เหมือนร้องได้ด้วยนึกไม่ออกอ่ะ
ไม่คิว
ฉันคิดถึง
ละกัน
มันมีหลายเพลงที่ร้องประมาณเนี้ย
ฉันจะไม่คิว
Run.
เอือเอือ
สวัสดีครับ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดเลิศมาก
บอกแล้วว่าจะไม่คิว
ตอน
มา EP 4นี่เล่นกับสตรีมเมอร์แบบไม่คิวเลยสักคิวแล้วกัน
ไปอ่านหนังสือก่อนใกล้สอบแล้วเป็นกำลังใจให้
เราจะ assist อย่างเดียว เตี้ยเตี้ยไปไหนเตี้ย โดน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 ไม่โดนไม่โดนว่ะ
ขอบคุณทุกคนที่แชร์นะคะใครดูอยู่ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้หนูด้วยนะ
เราจะไม่คิวนะลิเลียแบบไม่คิวเลยสักคิวอ่ะวันนี้เอาจะเอาเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
assist อ่ะ สู่ Commander 1โดยการที่ไม่คิวเลยสักคิวมาดิ
ใครเห็นก็ว่าตายแล้วช็อต
กูจะช่วยอย่างเดียวโอ๊ย ช่วยด้วยอ้าว อ้าวอ้าวเครื่องตกอ้าวสวยอย่างงี้ดิ
เอาบินไม่ขึ้นเรียบร้อยเลย
เราจะไม่คิวเลยสักคิวนะครับคุณผู้ชม บอกแล้วว่าจะไม่คิว
ออกไปแล้ว
บอกแล้วว่า ไม่ คิว โอ้ยโทรศัพท์ร้อนปวดนิ้ว พองปะเนี่ย
โอ้โห พี่หมื่นอันนี้ตั้งใจหรืออะไรที่ไม่คิวเนี่ย
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจ
อ๋อ
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์คอนเทนต์เนี่ย
อันติบินไกลได้ขนาดนี้แล้วเหรอใช่ขี้โกงนะ แล้วนานด้วยพี่
คอนเทนต์ไงครับ คอนเทนต์ไงคอนเทนต์ไงคอนเทนต์
บอกแล้วน้องโหดนะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
แต่น้องโดนมองข้าม ความ น้องเท ตามได้นั่นด้วยครับพี่มาเลยครับ
ถ้ากูจะ skill ยังไงแบบว่าโดนแล้วแบบไม่ตายยังไงดีวะ late game ได้เรียแรงซะด้วยสิเอาไงดี
เดี๋ยว
ยากอยู่นะยากอยู่นะ ยากอยู่นะ รู้สึกว่าการที่ไม่ได้ skill อ่ะ มันยากกว่าการที่ได้ kill สัก kill สอง kill อ่ะเออมันยากอยู่นะ ยากอยู่นะ <coughs> มันจะจบเร็วไปปะ ฮะ มันจบเร็วไปปะ
แรงไม่พอ
เออสวย ดีเลียแบบไม่คิวเลยสักคิวมาวันนี้ มา EP นี้เราจะไม่คิว บินมาดิมึงบินมาดิ พลาด EP นี้เราจะไม่คิว EP นี้เราจะไม่คิว ขอโทษชิบหายแล้ว
โอเค สวย <laughs> ไม่หิวเท่าไหร่ อันติ หักนิ้วรอแล้วโอ้ยขนาดนั้นเลย
เรียบร้อยฮะสู่ Commander 1นะครับคุณผู้ชม เย้ โอเค เย้ โอเคสรุปสกอร์เกมนี้กันสกอร์อยู่ที่21-3สกอร์ผมอยู่ที่1ตาย0 assist 15 assist ไป15เลยเหรอ เยอะกว่าโลอีก สุดยอดเลยเจ๋ง โอเคนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกเหมือนเดิมนะ ลิงก์ของ Nursery Channel เดี๋ยวก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมนั่นแหละตรงนั้นอ่ะใต้คลิปอ่ะกดเลยอยากดูก็กดเลย TikTok กับนั่นอะไรนะ TikTok กับ YouTube แล้วก็ เพจนั่นแหละ <laughs> โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม เย้ในที่สุดก็ขึ้นคอมหนึ่งละใกล้คอนละใกล้คอนละ